สวัสดีครับ มาริโอครับ สิบ กลุ่มอาการเจ็บป่วยที่พบบ่อย ใช้ยาสมุนไพรได้นะครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มอาการวิงเวียนนะคะก็มีสมุนไพรที่สามารถหาได้ง่ายนะคะก็คือขิงสามารถที่จะรับประทานในเรื่องของการบรรเทาอาการวิงเวียนนะคะที่ไม่ว่าจะเกิดจากเรื่องของการเมารถเมาเรือนะคะหรืออาการวิงเวียนที่พบในหญิงตั้งครรภ์นะคะซึ่งมีการศึกษาวิจัยนะคะว่าทั้งสองอาการเนี่ยสามารถที่จะใช้ขิงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้องแล้วมีวิงเวียนร่วมด้วยนะคะการรับประทานขิงไม่เกินหนึ่งกรัมต่อวันเนี่ยนะคะเป็นระยะเวลา สี่ถึงเจ็ด วันเนี่ยก็จะได้ผลในการบรรเทาอาการได้ดีค่ะขิงเนี่ยมีข้อควรระวังเช่นเดียวกับขมิ้นชันนะคะก็คือว่าตัวขิงเนี่ยไปเพิ่มการหลั่งของน้ำดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยมีถุงน้ำดีอุดตันค่ะก็เป็นข้อห้ามที่ไม่ควรจะใช้นะคะแต่ว่าถ้าตัดถุงน้ำดีแล้วก็สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ
เจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะครับ